มีข่าวดีให้กับพี่น้องประชาชนที่หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย
อา
ที่จังหวัดศรีสะเกษเองค่ะโรงสีสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษนะคะเขาก็ได้เปิดตลาดนัดรับซื้อข้าวเปลือก สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะหากใครชำระหนี้เพิ่มนะคะเขาก็จะให้เป็นกิโลกรัมละ สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะพร้อมค่าขนส่งอีกตันละหนึ่งร้อยบาทจัดพิเศษภายในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ บรรยากาศตลาดนัดรับซื้อข้าวเปลือกภายในโรงสีสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษนะคะก็ได้มีชาวนาที่ทราบข่าวเริ่มทยอยขนข้าวเปลือกแห้งมาขายค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะชาวนาก็อาจจะยังไม่ทราบว่ามีการ รับซื้อข้าวนะคะก็อาจจะมีพี่น้องชาวนาเนี่ยมาบางส่วนซึ่งก็ถือว่าวันนี้ก็ยังน้อยอยู่ค่ะ
ครับ
ซึ่งโรงสีสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษร่วมกับพาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษเปิดโครงการรับซื้อข้าวเปลือกตากแห้งกิโลกรัมละ สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพียง สาม วันเท่านั้นนะคะโอกาสนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้เข้าเยี่ยมตลาดนัดข้าวเปลือกพร้อมทั้งสอบถามชาวนาที่นำเข้าข้าวมาขายอย่างใกล้ชิดค่ะพร้อมว่าพบว่าชาวนาเนี่ยเขาพอใจกับราคาที่รับซื้อนะคะแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลค่ะโดยกระทรวงพาณิชย์ที่ได้มาตรการดีๆมาช่วยเหลือชาวนาเพราะว่าครอบครัวมีความจำเป็นแล้วก็ต้องนำเงินไปใช้หนี้ซึ่งราคานี้ชาวนาต่างพอใจมากค่ะหากเทียบกับราคาข้าวเปลือกสดค่ะ
ซึ่งนายสายใยพันงามนะครับชาวบ้านโนนดั่งหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับได้ขนข้าวเปลือกแห้งมาขายห้าสิบกระสอบซึ่งทางคุณสายใยเนี่ยได้บอกว่าเพิ่งรู้ข่าวจึงพาลูกสะใภ้นะครับขนข้าวเต็มรถกระบะมาขายเพราะว่าได้ราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์รู้สึกดีใจมากที่ขายได้ราคาสูงกว่าข้าวสดซึ่งทางโรงสีหรือว่าท้องตลาดทั่วไปเนี่ยจะรับซื้อข้าวที่ราคา สิบถึงสิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นที่ตนนำข้าวมาขายตอนนี้เนี่ยเพราะว่ามีรถไถนาแล้วก็รถเกี่ยวข้าวของตนเองจึงไม่จำเป็นต้องรีบขายข้าวไปจ่ายค่ารถเกี่ยวหรือว่าค่าขนต่างๆด้านนางปริศนาลำพานะครับผู้จัดการโรงสีสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษเปิดเผยว่ารัฐบาลได้มีนโยบายการชะลอการขายข้าวโดยให้ชาวนานะครับตากข้าวให้แห้งไว้ก่อนสำหรับระยะเวลาสามวันที่รับซื้อในราคาพิเศษโรงสีสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ สองพัน ตัน ผู้นำข้าวมาขายนะครับจะได้ราคาค่าขนอีกตันละ หนึ่งร้อย บาท หากขายเพื่อชำระหนี้กับสหกรณ์จะได้เพิ่มอีก หนึ่ง บาทเป็น สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม นับเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพียง สาม วันจนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมเท่านั้น ถ้าหากพลาดโอกาสนี้เนี่ยจะต้องเสียใจครับ
อ่าสมัยก่อนเคยได้ยินนะคะขายข้าวเนี่ยกิโลกรัมละแค่หกบาทเองนะ
โอ
คือแบบต่ำสุดเลยนะหกบาทกว่าจะได้ข้าวมาเนี่ยเอามาขายเนี่ยได้หกบาทเองอะคือแบบอืมส่ง
้ ครับ อาจจะต้องดูเรื่องตัวความชื้นที่ไม่ได้ราคาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่โรงสีเขาก็จะมีเกณฑ์วัดนะว่าแบบข้าวสวยข้าวพันธุ์ดีเขาจะคัดเกรดอะพี่อุ้ยคัดเกรด
โอ
A เก้รด B เกรด C อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คุยกับเจ้าของโรงสีไหมครับ
<laughs>
<laughs>
เอานำเอาข้าวไปขายเองอ่าเป็นผู้ผลิตเป็นผู้ผลิตปลูกข้าวใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับ อ๋อ เลยได้รู้ข้อมูลโอเคครับ